สวัสดีครับทุกคนนะครับเพื่อนทุกคนวันนี้จะพามาดูนาข้าวของผมตอนเช้านะครับเช้าสายๆนะครับ ประมาณแปดเก้าโมงนะครับนี่ครับ นาข้าวของผมเขียว เขียว เขียวหยอดปุ๋ยนะครับผมใส่ปุ๋ยเยอะ ผมใส่ปุ๋ยเยอะแต่มีน้ำมากนะครับการใส่ปุ๋ยน้ำมากจะดีมากเลยนะครับทุกคน มีแต่ข้อดีครับไม่มีข้อเสียเห็นไหมครับ ข้าวผม นี่สีเขียวนะครับ ไม่ว่าจะดูเวลาไหนนะครับ จะเวลาตอนเช้าตอนเย็นค่ำๆนะครับ ตอนเช้ามืดนะผมก็เคยมาลงคลิปตอนสายๆตอนเย็น เขียวแบบธรรมชาตินะครับบ่ได้เขียวแบบ ใช้ กล้องปรับถ่ายบ่ได้ปรับ แต่งสีนะครับ เป็นสีเขียวครับเขียวเขียวข้าวนะครับ นี่เขียวข้าวเขียวธรรมชาติของข้าวเขียวปุ๋ยนะครับ นี่ครับคันเขาพวกนี้เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเหลืองก็คือว่า ปุ๋ยไม่พอนะครับต้องเพิ่มปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหยังที่จะได้คุณภาพดีที่สุดจังเขียวไว้ปุ๋ยยูเรียเท่านั้นนะครับผมใส่แต่ยูเรีย ยูเรียประหยัดเงินนะครับ เฮ็ดให้เฮาบ่เปลืองงบประหยัดเงินในกระเป๋าอีกได้หลายบาทหลายสตังค์นะครับ เพราะว่าปุ๋ยยูเรียราคาบ่สูงนะครับราคาถูกมากมันบ่แพงนะครับปุ๋ยยูเรีย ซื้อปุ๋ยสูตรอื่นสูตรเสมอราคาก็จะสูงนะครับ ปุ๋ยหยังก็ได้ครับขอว่าเป็นปุ๋ยยูเรียครับเพื่อนๆทุกคนลองมาใส่เบิ่งเลยครับขัดบดเสื้อผมนะครับ เข้าไผ่เหลืองๆนั่นนะครับ เอาปุ๋ยยูเรียไปใส่ครับจะใส่หลายนะครับนี่ครับ เดี๋ยวปุ๋ยจะขึ้นกินใบของผมนะครับ ถามว่ามันขึ้นกินบ่ก็กินครับแต่มันกินแค่ใบเดียวสองใบนะครับ ที่เหลือก็เขียวงามคือว่าเขียวนานเขียวดนได้กินดนนะครับ เขียวนานนะครับปุ๋ยยูเรีย ประสิทธิภาพ มันเข้มข้นกว่ากันของปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีแรงๆก็คือปุ๋ยยูเรียเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เพราะปุ๋ยยูเรียเหมาะกับข้าวนะครับเราต้องมาใส่นาข้าวนะครับเพราะว่ามันมีน้ำ ปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับ ก็สั่งไปใส่พืชยืดต้นนะครับ นี่ครับ เดือนปลายแล้วนะครับนี่ครับ ข้าวผมก็ยังเขียวอยู่ ตั้งแต่ตอนปักดำนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสวัสดี ตอนเช้านะครับคลิปนี้ลงตอนเช้านะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูนาข้าวนะครับช่วงนี้ ทำนานะครับ ฤดูทำนานะครับ ทุกคนนี่ครับ นาข้าวนะครับ นาข้าว ไร่นี้นะครับ แปลงนี้ นี่ครับ พามาดูหลายๆแปลง แปลงนี้นะครับ ผมว่าเกิดปัญหา มีปัญหานะครับ นาข้าวแปลงนี้ ปัญหาก็คือใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ ทุกคนนี่ครับ ปุ๋ยขึ้นกินใบนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ใบแห้งใบไหม้หมดเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่ครับ นาข้าวใบไหม้นะครับ นี่ครับ นี่คือ ผลงานของปุ๋ยนี่ครับ ใส่ มากเกินไปนะครับ ตามที่จริงนะครับ ถ้านาใครครับ มีต้นไม้รอบ นาแบบนี้ครับ รอบคันนานะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะก็ได้นะครับ ทุกคน เพราะว่า ดินมันดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าดินมันมีปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ เยอะนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ เราจะต้องใส่ หลายนะครับ นี่ครับ เราใส่แบบ เอ่อน้อยๆคือผมเคย กล่าวในคลิปนะครับ ที่ผมเคยลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนแปลงนี้นะครับวิทยา หญ้าครับ หญ้าไผ่เดือนหานะครับเพียบเลย นี่ครับ หญ้าไผ่เดือนห้า ปืดนะครับเพียบเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ หญ้าไผ่เดือนห้า นี่ครับ ช่วงนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ รีบเลยนะครับ รีบใส่ปุ๋ย ด่วนเลยนะครับ ทำไมต้องด่วน เพราะว่าเดี๋ยวเขาแก่เต็มที่นะครับ เราจะใส่ปุ๋ยพอท่านนะครับเขาใส่ปุ๋ยช่วงเขาแก่นี่ครับ ผู้ใดว่าใส่เอาหมากมันนะครับ ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ ทุกคน มันจะมีปัญหานะครับ ปัญหาก็คือ ปุ๋ยเนี่ยครับ มันจะเขินกิน ม่านในเข่านะครับ หรือว่าตั้งท้องให้คือกินในท้องมันนะครับ จะเห็นให้เม็ดมันดำมันหลีบนะครับ ตายแล้วก็ถอกออกมานะครับ นี่ครับ ถ้าจะใส่บำรุงนะครับ เราต้องใส่ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ถ้าแปลงนี้เป็นเขาวานนะครับ นี่เพิ่งงามคือกันนะครับหน้างามนี่ครับ หน้ามืดครับ ไหลหล่นคันแทนา แถวบ้านผมนะครับ บ้านผมน้ำหลายนะครับเพราะว่าเป็นที่ลุ่มนะครับ บ่ได้อยู่ที่ราบสูง นี่น้ำล้นข้างหน้าน้ำไหลตลอดเวลานะครับ ถึงใส่ปุ๋ยไปนะครับน้ำปุ๋ยก็ไหลหนีเบิดนะครับผมคิดว่าครับ ไหลมาหลายที่หลายทางครับ นี่ครับแปลงนี้ยิ่งงามเลยครับ หน้าข้าว คันมีปลาปลาคือจะบ่มีนะครับ ก็ ไปน้ำน้ำหมดเลยนะครับ เขาเพิ่นก็งามอยู่ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับเพิ่นเว้นนาดินไว้นะครับพักนาดินเพิ่นบ่ได้ทำหน้าเขามาหลายปีครับประมาณสองสามปี นี่ครับจนนี้จุดตรงนี้นะครับ ที่ผมลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งนี้นะครับแถวนี้นะครับ นี่ครับ เพิ่นพักนาดินแล้วเพิ่นมาเฮ็ดหน้าใส่นะครับ เขาก็เกิด งามนะครับ เขาเกิดดีเวลาเขาหว่านไปนะครับ นี่คือสวนปาล์มเพิ่นนะครับ ปาล์มน้ำมัน นี่ครับ น้ำ บืดนะครับ หญ้าก็บืดครับในคันนาวันนี้ผมมาตัดหญ้านะครับทุกคน ครับหญ้าในคันนาหลาย นะครับ ปลอดสารนะครับแถวนี้นะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ ไม่มียาฆ่าหญ้านะครับทำเจ้าของเพิ่น ว่าเพิ่นบริฉีดนะครับผมก็เลย มาตัดนะครับทุกคน นี่ครับ วันนี้ครับมาสองคนครับ จ้างพนักงานมาแบกนะครับทุกคน ครับแบกคนเดียวไม่ไหวนะครับโอ้หนักนะครับแบกยากสุดยอดนะครับ แบกยากเหมือนแบกน้ำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ จากนาข้าวนะครับพามาดูสวนปาล์มน้ำมัน การเกษตรปลูกปาล์มน้ำมันครับ ใครมีที่เยอะๆนะครับปลูกปาล์มน้ำมันผมคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากทำนาข้าวนะครับ นี่ครับปาล์มน้ำมัน อันนี้เพิ่นเอามาส่อมนะครับส่อมแซมใส่ต้นที่มันตายนะครับตายก็มีนะครับ นี่ครับ ปาล์มน้ำมันโอ้ หลายไร่นะครับสุดนะครับ ผมว่านะครับปลูกปาล์มน้ำมันดีมากเลยนะครับดีกว่าปลูกยางพารานะครับ ยางพารายังได้ ตื่นแต่ ตีหนึ่งนะครับ ตีสองหรือว่าเที่ยงคืนไปกรีดยางนี่ลูกปาล์มครับ อืมนะครับ แต่ว่าปาล์มน้ำมันนะครับ จ้างแรงงานมาตัดแบกอีกนะครับใส่รถไถ นะครับรถไถนี่ครับ นี่ล่องรถไถครับตัด สองฝั่งใส่รถไถครับ รถไถเดินล่องกลางนี่ครับ วิธีตัดปาล์มนี่ครับ ล่อง กลางตรงนี้ก็เป็นที่ที่ใบมันนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่ว่ามันมีน้ำขังนะครับ น้ำขังตลอด ถือว่าบดีปานใดนะครับน้ำขังเฮ็ดให้ เกิดโรคนะครับ ตาย ต้องมีแห่งแน่ครับ ปาล์มนะครับถึงจะ ชอบ ความชื้นนะครับ แต่ว่าไม่ชอบน้ำนะครับ ผมเห็นหลายคนปลูกนะครับ ขังน้ำบ่ใหญ่นะครับใหญ่ช้านะครับ ชะลอการเจริญเติบโตนะครับของพืช นี่ครับ ปาล์มแปลงนี่นะครับเพิ่นเพิ่งตัดไปนะครับ ต้องทาอีกชุดใหม่ ออกมา ถึงจะ ตัดได้นะครับ ต้องรอนะครับรอให้มันสุก นะครับ น้ำนะครับไหลมาตลอดนะครับได้นี่นี่ครับ เพราะว่า น้ำบ่ขาดสายเลยหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งกับมีนะครับ ขน้ำคลองชลประทานมาติดคลองชลประทานนี่ครับคลองชลประทานข้างบน ขน้ำคลองชลประทานไหลมาครับซึมลงมาจาก แรงที่หนองนี่ครับ นี่ น้ำก็จะมีตลอดทั้งปี นี่คือปาล์มน้ำมันนะครับก็คิดว่าบ่โดนนะครับมันก็จะสุกนี่ครับ สุก ก็ได้ตัดไปขาย ก็ได้เงินนะครับทลายหนึ่งก็ หนักโอ้ หลายโลนะครับทลายหนึ่ง โอ้ปาล์มโคน ปาล์มโคนก็มีนะครับเด้อ นี่ครับก็เป็นบาง ต้นนะครับบางต้นก็จะเริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวพาทุกเพื่อนๆทุกคนครับ ชมหมากปาล์มคนนะโอ้คนนะครับต้นพลมิตาซิอ่อน สามสี่ห้าทลายนะครับออกพร้อมๆกัน ผมไม่ชอบอย่างเดียวนะครับปลูกปาล์มนี่ ผมไม่ชอบน้ำมันนะครับ ปาล์มมีน้ำ บางต้นอุดมสมบูรณ์ก็ติด ลูกดีนะครับ บางต้นก็ บ่มีนะครับ ไม่มีลูก บางต้นก็มีทลายเดียวนะครับยกตัวอย่างอย่างต้นนี้ครับ มีทลายเดียว เพิ่มปุ๋ยแล้วครับซื้อปุ๋ยมาใส่ นี่ครับ ได้กินปุ๋ยได้งามแน่นอนครับ ขายปาล์มได้ครับเงินมาซื้อปุ๋ยครับ บำรุงต้น ปุ๋ย หญ้ากระไรครับนี่ครับที่ผมมันตัดหญ้าอ่อนๆเลย นี่ครับ เตรียมร้อยแล้วครับวันนี้ก็จะ กลับแล้วนะครับ ตัวนี้เขาไปตัดพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ค่อยมาตัดใหม่นะครับ น้ำมันเบิดพอดีนะครับในเครื่องตัดหญ้า อีกประมาณแบกหนึ่งจ้างคนมาแบกครับวันนี้นี่ครับหญ้าแบบนี้ครับหญ้าอ่อนๆหลายครับฟังพุ่นก็มี นี่ครับหญ้าไปพุ่นหลายครับผมก็ ไปน้ำทางทางลงก็ตัดนะครับสุดพุ่นละครับ ตัด บดแรงบดฝนก็บบด หมดพี่น้องเลย นี่คือเกษตรหน้าเขานะครับหน้าเขากับสวนปาล์ม ส่วนหนึ่งเพิ่นปลูกเขา ส่วนหนึ่งเพิ่นปลูกปาล์มนี่ครับ ส่วนปาล์มน้ำมันนะครับ